ผู้ที่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานของหน่วยงานรัฐเนี่ย
ครับ
สามารถลงทะเบียนได้นะครับท่านมีสิทธินะแต่ว่าข้อกำหนดก็คือท่านต้องมีรายได้นะครับทั้งปีไม่เกิน
อ๋อ
100,000 บาท ในรอบปีปฏิทิน
ครอบครัว ใช่ไหมรวมนับรวมครอบครัวด้วยป่ะ
ส่วนตัวก่อนส่วนบุคคลก่อน
ส่วนตัวก่อนอ๋อ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าคนที่เป็นลูกจ้างหน่วยงานรัฐพนักงานหน่วยงานรัฐหมดสิทธิ์เลยนะ
อือฮึ
ไม่ใช่นะฮะ ถ้าท่านมีรายได้ตลอดทั้งปี
อือฮึ
ไม่เกิน 100,000 บาท
ครับ
ท่านเป็นลูกจ้างหน่วยงานรัฐเป็นพนักงานหน่วยงานรัฐ ท่านลงทะเบียนได้และมีสิทธิ์จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ หากว่าท่านผ่านเกณฑ์เพราะฉะนั้น
อืม
อย่าไปฟังคนอื่นมาก
ครับ
ไปลงทะเบียนไว้ก่อนนะแน่ใจไม่แน่ใจอะไรยังไงเพราะว่าลงทะเบียนฟรีอยู่แล้วไม่เสียเงินอยู่แล้วไปลงทะเบียนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาตรวจสอบเองว่าท่านได้หรือไม่ได้
อ่า ใช่ใช่ใช่ หรือนับง่ายๆอย่างถ้าเป็นอย่างที่คุณต้นบอกเนี่ยคนที่มีรายได้ประมาณ8,000เนี่ยอันเนี้ย ควรไปลงก่อนเลย
ถูกต้อง
เออ
นะใช่ไหมฮะ
ก็ใช่ใช่ อืม
8,000 คูณ 12เนี่ยก็
ที่
90,000 กว่า
90,000กว่าอืม
อันเนี้ยท่านก็ผ่านเกณฑ์นะในเรื่องของรายได้
ใช่ ครับ
ท่านไปลงเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าเป็นลูกจ้างหรือเป็นพนักงานของหน่วยงานรัฐ
อ่า ใช่
หากรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีท่านมีสิทธิ์ได้บัตรรุ่นใหม่
ใช่เพราะว่าลูกจ้างหรือพนักงานของรัฐอย่างที่คุณต้นว่าบางทีฐานเงินเดือน
ไม่ได้เยอะ
ก็ไม่ได้เยอะ
ครับ
ก็ไม่ได้สูง